One News ตรงไปตรงมา เอาละครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ทราบไหมครับว่ามีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นอย่างมากมายแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศที่พบมากในชายไทยวัย สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับซึ่งทางองค์การเภสัชกรรมได้คิดค้นยาตัวหนึ่งออกมาวางจำหน่ายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วเพื่อแก้ไขปัญหาโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศโดยขณะนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันเลยนะครับเราไปติดตามรายงานชิ้นนี้จากคุณธิติยาเกตการกัน
ซิเดกร้ายารักษาโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศ สัญชาติไทยตัวแรก ถูกวางจำหน่ายอย่างแพร่หลายในร้านขายยาทั่วประเทศ หลังองค์การเภสัชกรรมได้คิดค้นยาตัวนี้ตั้งแต่เมื่อ สาม ปีก่อน จนกระทั่งประสบความสำเร็จมาจนถึงปัจจุบัน ยาตัวนี้ถูกพัฒนาเพื่อแก้ปัญหาสุขภาพทางเพศของผู้ชาย ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตคู่ เรื้อรังกลายเป็นปัญหาถกเถียง ลุกลามจนเกิดการหย่าร้าง เกิดขึ้นในหลายครอบครัว องค์การเภสัชกรรมได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงพัฒนายาตัวนี้ออกมาจำหน่ายในราคาถูก เพียงแผงละ หนึ่งร้อย บาท แต่มีประสิทธิภาพดี มีมาตรฐานความปลอดภัย เทียบเท่ายาประเภทเดียวกันของสัญชาติยุโรปที่มีราคาแพงกว่าถึง สิบ เท่าตัว นายแพทย์นพพรชื่นกลิ่น ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมเปิดเผยว่า การผลิตยาตัวนี้ไม่ได้คิดเรื่องผลกำไร หวังเพียงช่วยเหลือประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้น รวมไปถึงช่วยลดจำนวนยาแก้ปัญหา หย่อนสมรรถภาพทางเพศปลอม ที่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริง ในสังคมออนไลน์
ยาปลอมเนี่ยแทบจะหายไปจากท้องตลาดเลย เพราะไม่มีความจำเป็นละนะครับ คนไทยก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปเสี่ยง กับยาปลอม ยาลักลอบนำเข้า ยาที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ อันที่สองก็คือ บริษัทยาที่เป็นเจ้าของยาต้นตำรับเนี่ยนะครับ ก็ต้องลดราคายาลงมา ลดลงมาอย่างมากนะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยก็ว่าได้
ด้านนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการแก้ปัญหาสุขภาพทางเพศ อย่างนายแพทย์ออมสินบูรพักษ์มองว่ายาทุกประเภทเหมือนดาบสองคม มีทั้งประโยชน์และโทษ ควรใช้ยาอย่างระมัดระวัง และต้องเป็นไปตามใบสั่งของแพทย์เท่านั้น ผู้ป่วยโรคหัวใจ และโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด ห้ามรับประทานยานี้โดยเด็ดขาด
ยายาตัวนี้คือมีมีประโยชน์คือหนึ่งช่วยให้ มีการขยายตัวดีมีความ สมดุลทางทางเพศดีขึ้น แต่ถ้าหากว่าใช้ไม่ไม่ถูกก็จะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้
<laughs> จากข้อมูลพบว่าชายไทยวัย สี่สิบ ปีขึ้นไป หนึ่งในสาม ต้องประสบกับปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศ การใช้ยาแก้ปัญหานี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่การใช้ยาอย่างมีขอบเขตตามข้อจำกัดที่มี มิฉะนั้นอาจส่งผลทำให้เกิดโทษมากกว่าประโยชน์ที่ควรได้รับ ธิติยาเกตการรายงาน
One News ตรงไปตรงมา